วันที่ 20 พฤศจิกายน พ.ศ. 2566 เวลา 13:30 น.สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดเพชรบุรี มอบหมายให้เจ้าหน้าที่สำนักงาน ดำเนินการเข้าตรวจสถานประกอบกิจการ ตามกฎหมายว่าด้วยความปลอดภัย อาชีวนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน รวมถึงกฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้อง ณ บริษัทไทยฟอร์จจิ้ง เอนจิเนียริ่ง จำกัด ตั้งอยู่พื้นที่อำเภอเขาย้อย จังหวัดเพชรบุรี ประกอบกิจการผลิตและแปรรูปโลหะด้วยความร้อน วันที่ 22 พฤศจิกายน พ.ศ. 2566 เวลา 13:30 น.สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดเพชรบุรี จัดประชุมศูนย์บริหารจัดการแรงงานประมงจังหวัดเพชรบุรี และคณะทำงานบูรณาการความร่วมมือในการตรวจสภาพการจ้าง สภาพการทำงาน และการค้ามนุษย์ในเรือประมงทะเล ปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 ณ ห้องประชุมศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดเพชรบุรี ศาลากลางจังหวัดเพชรบุรี วันที่ 25 พฤศจิกายน พ.ศ. 2566 เวลา 7 นาฬิกา สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดเพชรบุรี มอบหมายให้เจ้าหน้าที่สำนักงาน พร้อมด้วยหน่วยงานสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดเพชรบุรี เข้าร่วมกิจกรรม พิธีทำบุญตักบาตร พิธีวางพวงมาลา ถวายพระราชกุศล เนื่องในวันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า ณ ลานรัฐพิธี ศาลากลางจังหวัดเพชรบุรี ต่อมาเวลา 9:30 น.สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดเพชรบุรี มอบหมายให้เจ้าหน้าที่สำนักงาน ร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา เราทำความดีด้วยหัวใจ เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ณ บริเวณถนนริมแม่น้ำเพชรบุรี ข้างจวนผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี ต่อมาเวลา 10 นาฬิกา สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดเพชรบุรี ร่วมพิธีถวายผ้าพระกฐิน พระราชทาน ประจำปี 2566 ของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ณ วัดญาณสังวราราม ตำบลห้วยใหญ่ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ต่อมาเวลา 16:30 น.สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดเพชรบุรี มอบหมายให้เจ้าหน้าที่สำนักงาน ร่วมกิจกรรมโครงการรณรงค์ยุติความรุนแรงต่อเด็ก สตรี และบุคคลในครอบครัว ประจำปี 2566 ณ บริเวณถนนคนเดิน อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบุรี
กสรนามนี้มีสง่า